สามเราอยู่ในบ้านเช่า เสียงหัวเราะและเรื่องราวมากมายช่วยชีวิตที่ผ่านมาทุกวันคือความผูกพันที่ไม่เคยหาย
อ้าวสองคนนั้นหายไปไหน จอยดี้อยู่ไหม ไปไหนของเขานะ
มาแกยายดี้โอ๊ยไปอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใครเนี่ย
ว้าย ตายแล้ว มาเห็นอย่างนึง ตายแล้ว
เป็นการไม่ได้ซ้อมมา
แก แก ไปที่ชอบที่ชอบนะ ไปที่ชอบที่ชอบนะอย่ามาใกล้ฉันเลย
พวกแกทำอะไรของแกเนี่ย
นี่แกแกดูสิดูสิ งั้นฉันจะท่องบทสวดนะ
เอาเลย
อานันตปัจจเยอาปติเทเทนาอาปัจจยาอาปติเทเทคืออาปติกืออาปติกุกุกุ
เออพวกแกเป็นอะไรนี่
ดูสิมันยังไม่หายไปเลยแกไม่รู้เหรอ
บทสวดยังไม่ดี
เออแกตายไปตั้งสามวันแล้วนะ แกน่ะบอกว่าแกจะทำงานจู่ๆแกก็หลับไปแกกำลังจะหลับตอนที่แกกำลังจะหลับนั่นนี่แกก็หัวพะโงกสับปากกาหัวปากกาทะลุสมองตายเลยอ่ะ
เป็นไปได้เหรอวะ ฉันไม่เชื่อพวกแกหรอกดูกอริลลาฉันสิ เฮ้ยทำไมฉันจับกระจกไม่ได้
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ฉันฝันร้ายฉันฝันว่าฉันตาย
ตายแล้วเหรอ
แต่ตอนนี้ฉันได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่นะ
<laughs> กลิ่นผ้าเน่าฉันเองฉันไม่ได้ซักมาหลายวันแล้ว
อืมงั้นเหรอ งั้นรีบไปซักเลยนะแก
นิว
เออก็ผ้าเน่าที่มึงกอดอยู่นั่นแหละ
อ่ะคิดว่า
ฉันเจออีกแล้ว ฉันรู้แล้วแหละว่าใครเป็นการากินี